สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวิดีโอครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำเอฟเฟกต์เปลี่ยนสีเสื้อตัวละครในลักษณะแบบนี้ครับ
ผมอยากจะขอต้อนรับทุกท่านที่อยู่ที่นี่ด้วยใจของ
ก่อนไปชมคลิปการขอประชาสัมพันธ์ครับ ช่อง Jub Studio ครับมีระบบสมัครสมาชิกครับ เพื่อนๆสามารถจะกดปุ่มสมัครสมาชิก หรือลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อสมัครสมาชิก เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำคลิปของผมครับ โดยขั้นต่ำในการสมัครครับ สามสิบห้า บาท เชิญชวนเพื่อนๆมาสมัครกันเยอะๆนะครับ ต่อไปเราเข้าไปชมการทำคลิปได้เลยครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นครับเราก็ไปหาวิดีโอนะครับตัวที่เราต้องการทำนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ตัวอย่างนะครับ ที่ผมตัดมาครับ เป็นช็อตสั้นๆนะครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการครับเปลี่ยนสีเสื้อนะครับ จากสีแดงให้เป็นสีอื่นนะครับ ของตัวละครนะครับ ต่อไปครับเราได้มานะครับ เราจะสังเกตให้เห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้วิดีโอนะครับของเรานะครับ มันจะมีเป็นสองซีนนะครับ ก็คือซีนที่อยู่ด้านหลังกับด้านหน้านะครับนี่ครับเป็นด้านอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตัวละครนะครับ กับอีกอันนะครับด้านหน้านะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ เราก็ทำการตัดมันออกไปก่อนนะครับ ให้มันเป็นสองซีน เราก็หาจังหวะตัดก่อนนะครับนี่ครับ ตรงนี้ครับเราก็กด S ครับตัดไปก่อนครับ เพื่อมันแยกเป็นสองอันก่อนครับ ที่เราจะได้ทำการตัดต่อได้ง่ายๆครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำแบบนี้ครับ เราให้กดคลิกขวาบริเวณที่ว่างๆตัวนี้ครับ กด insert video track ครับ หลังจากนั้นครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทำก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำซีนที่ให้เห็นภาพตัวละครด้านหน้านี้ก่อนนะครับ ให้ทำตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็กด Ctrl ครับ แล้วก็ลากครับตัววิดีโอนะครับขึ้นไปอีกหนึ่งวิดีโอนะครับ ตอนนี้วิดีโอของเรานะครับ มันจะมีการซ้อนกันครับสองอันนะครับ ต่อไปครับวิธีการใส่เอฟเฟกต์นะครับ ให้เปลี่ยนสีเสื้อนะครับ เราให้มาตรงนี้ครับ ตรง video effect ครับ หลังจากนั้นครับเราเลือกเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า color corrector secondary นะครับ หลังจากนั้นครับลากลงมานะครับ มาใส่ตรงด้านบนครับวิดีโอด้านบนครับ มาใส่ไปแล้วครับ จากนั้นครับเรามากดตรงนี้ครับ ตรง select effect range ครับ กดไปนะครับ ต่อไปครับเราต้องการเปลี่ยนสีเสื้อนะครับ เราก็มากดคลิกนะครับ ตรงบริเวณสีแดงครับ ที่อยู่เป็นสีเสื้อครับของตัวละครครับ กดลงไปเลยนะครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ ให้เรามากด show mask ครับ เมื่อกด show mask ครับ จะเห็นได้ว่าครับ ตอนนี้ครับ ตรงสีเสื้อนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นขาวๆครับ เป็นการ mark สีตรงจุดที่เราต้องการจะแก้ไขนะครับ ต่อไปครับ เราต้องมาทำการปรับบริเวณค่ามาร์คครับ บริเวณด้านล่างนี้ก่อนนะครับ เรามากดลูกศรตรงล่างด้านล่างตรงนี้ก่อนนะครับ ตรง limit luminance ครับ เมื่อกดไปนะครับ เราให้ลองปรับค่า low และ high ครับ ลองให้ปรับดูนะครับ ให้สีนะครับ สีขาวนะครับ กินบริเวณที่เป็นสีของสีแดงนะครับ ให้มากสุดนะครับ นี่ลองปรับดูนะครับ ถ้ามันกินไม่หมดไม่เป็นไรนะครับ เราให้มาปรับตรง limit saturation ครับ กดคลิกนะครับ ด้านล่างนะครับ ให้ปรับค่า low ค่า high เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ถ้าปรับตัวนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่าครับ ตอนนี้พื้นที่สีแดงครับ ถูกทับด้วยสีขาวลงไปเยอะนะครับ ถ้ายังไม่หมดก็ไม่เป็นไรครับ ต่อไปเรามาปรับที่ limit hue ครับ เลื่อนลงมานะครับ เราก็มาลองปรับ ดูนะครับให้สีให้สีแดงมันถูกกินให้หมดจะเห็นว่าตอนนี้ครับสีแดงครับจะถูกสีขาวนะครับ ถมทับไปเยอะนะครับ เราลองปรับนะครับ จนกว่าจะเป็นที่พอใจนะครับนะครับ ตอนนี้เราจะแก้ไขตัวละครตรงกลางนะครับ ตรงอื่นแล้วก็อาจจะไม่ต้องสนใจมากนะครับ เมื่อเราปรับเป็นสีขาวหมดแล้วครับ ให้เราติ๊กตรง Show Mask ออกนะครับ สีมันจะกลับไปเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นครับเราก็เลื่อนไปข้างบนนะครับ เรามาปรับตรง rotate hues ครับ แล้วก็หมุนไปนะครับ แล้วก็หมุนไปครับ เราอยากให้เป็นสีอะไรนะครับ ตอนนี้ผมอยากให้ได้เป็นสีเขียวนะครับ ผมก็หมุนไปนะครับ ให้เป็นสีเขียวในลักษณะแบบนี้ครับ ข้างอื่นเราก็อาจจะปรับได้นะครับ เราเราอยากให้สีเข้มสีอ่อนนะครับ เราก็สามารถปรับได้เมื่อเราปรับเป็นค่าที่พอใจนะครับ เป็นสีที่เราต้องการนะครับ ต่อไปเราก็ปิดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ครับวิดีโอนะครับที่ทำการแก้ไขนะครับ มันก็จะสามารถเล่นได้นะครับ อย่างนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะใช้เอฟเฟกต์นะครับ เปลี่ยนแค่เฉพาะตัวหัวหน้านะครับ ตัวหัวสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นเราจะไม่เปลี่ยนนะครับ เราให้ใช้วิธีการนี้นะครับ เราให้มาที่ Event Pan Crop ครับของตัวบนนะครับ หลังจากนั้นครับ เราให้ติ๊กคำว่า mask ตรงนี้นะครับ ติ๊กลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นครับ ให้กดตรงรูปที่เป็นรูปปากกาตรงนี้นะครับ Anchor Creation Tool ครับ ตัวนี้ครับ หลังจากนั้นครับก็กดนะครับล้อมรอบไปนะครับ จุดบริเวณที่เป็นที่อยู่ของตัวที่เราต้องการจะใช้สีนะครับ mark นะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่านะครับ ตัวเสื้อนะครับ มันจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือจะเป็นสีเขียวเฉพาะตัวหัวหน้าครับตัวเดียวนะครับหลังจากนั้นครับเราลองเลื่อนดูครับ กดสไลด์ดูครับว่ามัน mark สมบูรณ์ไหมครับ มีตัวไหนหลุดรอดไปหรือเปล่าครับ แล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับ นะครับ พอเลื่อนไปตรงจุดนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงแขนเสื้อนะครับ มันออกมานอกตรงจุดที่เรามาครับ เราก็ต้องทำการแก้ไขนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เราก็กด create keyframe ไปครับ หลังจากนั้นครับ เลื่อนไปตรงจุดที่สีมันออกนะครับ แล้วก็ทำการ เลื่อนจุดมาร์เราครับ กดตัวลูกศรครับ หลังจากนั้นครับ มาคลิกเลือกตรงจุดนี้ครับ แล้วก็ทำการเลื่อนนะครับ ให้มันครอบคลุมนะครับ นะครับ จนกระทั่งนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ ต่อไปครับ ตรงนี้ด้านหน้าเหมือนกันครับ เราต้องการจะทำการเปลี่ยนสีครับ ตัวละครตรงนี้นะครับ วิธีเดียวกันครับ แล้วก็กด Ctrl ครับ แล้วก็ลากเพื่อ Copy ขึ้นไปครับ ตัวนี้ แล้วก็จะได้เป็นวิดีโอที่ซ้อนกัน สอง อันนะครับ ต่อไปเมื่อเราจะทำซีนนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไป ทำให้ยุ่งยากครับ เราให้ทำการก๊อปการตั้งค่าของตัววิดีโอตัวหลังนะครับ เราก็กด Copy ไปนะครับ หลังจากนั้นครับ เรามาคลิกตรงวิดีโอที่เราต้องการจะตั้งค่าใหม่นะครับ ก็คือต้องการจะก๊อปสีมานะครับ ให้กดคลิกไปเลยนะครับ ให้เป็นสีเหลืองอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราคลิกขวานะครับ ให้เลือก paste event attribute ครับ กดไปเลยครับ ตอนนี้ครับจะเห็นได้ว่านะครับ สีนะครับ มันจะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ครับ แต่ว่ายังอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็ต้องมาทำการ mask สีให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ในลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการ reset ค่านะครับ แล้วก็ reset ค่า mask ครับ หลังจากนั้นครับเรามาปรับนะครับตัวสีนะครับที่มันยังเห็นว่าเป็นสีที่ออกสีแดงนะครับ แล้วก็มาปรับนะครับเข้ามาทาง Event Effect ครับเหมือนเดิมครับ เรามาปรับค่าตรง Limit Luminance ครับให้สีมันเป็นสีเขียวให้หมดนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้ายังมีสีแดงๆออกนะครับ เราก็มาปรับอีกทีนะครับ ตรง Limit Saturation ครับ ไม่ให้สีมันออกมานะครับ แล้วก็ Limit Hue ครับ เมื่อเราปรับเป็นค่าที่ต้องการได้แล้วนะครับ เราลองมาเล่นดูนะครับว่าสีมันจะหมดหรือเปล่านะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นสีเขียวนะครับ อย่างนี้ครับ ต่อไปครับเราก็จะมาทำการ mark วิดีโอนะครับ ให้เฉพาะตัวกลางนะครับ เป็นสีเขียวครับ แล้วก็กดมาที่ Event Pen Crop ครับเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นครับก็ใช้เครื่องมือ Anchor Creation Tool ครับ แล้วเราก็กดล้อมรอบไปเลยนะครับ ตรงจุดที่เราต้องการจะให้เป็นสีเขียวครับนี่ครับ ก็เป็นสีเขียวครับ หลังจากนั้นครับลองเลื่อนดูนะครับ ว่ามันสมบูรณ์หรือไม่ครับ ก็เสร็จสมบูรณ์ครับ เป็นสีเขียวแล้วเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ปิดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการจบวิธีการสอนนะครับเอฟเฟกเปลี่ยนสีเสื้อให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ